น้ำท่วม โอ้โห น้ำป่า น้ำป่าจากเขื่อน ป่าเหียง ตอนนี้ไหลท่วมบ้านตอนกลางคืน โอ้โห ตอนนี้น้ำป่า จาก ที่เขื่อนป่าเหียงนะฮะ โอ้โห ตอนนี้ไหลมา เหมือนพายุนะฮะ ไหลเข้าท่วมบ้านสวนนะฮะ ช่วงเวลาประมาณ เอ่อ ห้าทุ่มนะฮะ ห้าทุ่มถึงเที่ยงคืนนะฮะ ตอนนี้นะฮะ โอ้โห ดูครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณเที่ยงคืนครึ่งนะฮะ น้ำก็เริ่มลด ลงไปบ้างแล้วนะฮะ โอ้โห ก็ภาพ มันมืดๆหน่อยนะฮะ ตอนเที่ยงคืน สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ กันที่บ้านสวนชัยศรีนะฮะ อยู่ที่ช่องเที่ยวแบบโก้ชาแนลนะฮะ ก็นี่ฮะ อยู่กับน้องแมวนะฮะ เจ้าเหมียว นะ แล้วก็ทอมทอมอูดนะฮะ นี่ฮะ ตัวสีเทา เมื่อคืนนะฮะ โอ้โห น้ำท่วม โอ้โห ต้องบอกว่า ไหลมาจากไหนไม่รู้รวดเร็วมากนะฮะ นี่ฮะ เราต้องเอากระเบื้องนะฮะ มากั้น นี่ฮะ ทาง ข้ามสะพานเนี่ยนะฮะ โอ้โห ดูสิฮะ สะพาน ปลิวไปกับน้ำนะฮะ เหลือแต่โครงเหล็กนะครับ โอ้โห ดูเนี่ย ขวดนมขวดเหล้า โอ้โห ไหลมาไว มากนะฮะ น้ำป่านะฮะ น่าจะมาจากบนดอยนะฮะ เดี๋ยวเรามา ยกสะพานดู โอ้โห หนักฮะ สะพานหนักครับ โอ้โห ยกคนเดียวไม่ไหวนะฮะเนี่ย โอ้โห ไม่ไหวฮะ ต้องยกสองคนนะครับ หนักนะฮะ สะพานไหล เนี่ยมี กล้วยนะครับค้างอยู่ นี่ครับเป็นแผ่นไม้นะครับนี่ครับโดนน้ำพัดนะฮะ โอ้โหกระแสน้ำมันแรงมากนะฮะเมื่อคืนนี้นะครับ ก็ปีนี้ครับโอ้โหคิดว่าน้ำน่าจะแรงกว่าปีหกสี่นะครับ โอ้ปีนี้น้ำเยอะนะฝนตกมา ก็ประมาณ เกือบเกือบอาทิตย์นะฮะ ดูฮะ โอ้โหเครือกล้วยนะครับค้าง น้องแมวก็เริ่มหิวข้าวแล้วเมื่อคืน นึกว่าไหลไปกับน้ำแล้วนะครับโชคดีไม่ไหลนะครับ มะเหมียวนะฮะ มะเหมียว โชคดีนะครับ ที่ แมวนะฮะร้อง บอกนะฮะ ผมก็นึกว่าแมวมันร้องอะไรแล้วก็ออกไปดูนะครับโอ้โห ออกไปดูก็เจอกับน้ำท่วมเลยนะครับ
ไง เหมียว
ทอมทอมอูด ด้านหลังก็ จะเป็นแมคโครนะฮะตักดินนะฮะตอนนี้ ก็ช่วง เช้าเช้านะฮะที่ ด้านหลัง บ้านสวนนะฮะก็นาข้าวก็ เริ่มเขียวขจีแล้วนะฮะ นี่ฮะ ฝนก็ เริ่มทำท่าว่าจะตกมาอีกแล้วนะครับโอ้โหน้ำป่ามันก็ เริ่มแรงขึ้นมาอีกแล้วนะฮะช่วงนี้นะฮะช่วง สายๆนะครับนี่ก็เป็นลำน้ำห้วยป่าเหียงนะฮะ เมื่อคืนนี้โอ้โหเต็มตลิ่งเลยนะฮะ นู่นนะฮะไหล รอดถนน สายเชียงใหม่เชียงรายมานะฮะ โอ้โห เนี่ย ดูนะครับราบเป็นหน้ากองเลยนะครับ โอ้โห คราวนี้ก็เพิ่ง เก็บลำไยนะฮะ เก็บลำไย ไปนะครับก่อนน้ำท่วมได้ประมาณสัก วันสองวันนะครับน้ำก็ท่วมนะครับ นี่นะฮะระดับน้ำนี่ขึ้นมา สูงมากนะฮะสูงไหล ข้ามถนนไปอีกฝั่งหนึ่งเลยนะครับ ก็เราจะเก็บบรรยากาศ หลังน้ำท่วมให้ดูนะครับ นี่นะ รอยน้ำท่วมนะครับ วัดจากเสานี่นะฮะ ดูฮะ ขึ้นมาถึงจุดนี้เลยนะฮะ เมื่อคืนถ่ายไม่ทันนะฮะ ถ่ายไม่ได้เลยนะฮะ ฝนตกน้ำท่วมนะฮะ โอ้โห นี่ก็เป็น แป๊บน้ำนะครับ น้ำประปานะหักเลยนะฮะ กระแสน้ำพัด ท่อแป๊บประปาหักไปเลยนะฮะ นี่ฮะ ต้นกงต้นกล้วยนะฮะ หักไปเลยนะครับ นี่ฮะ ถนน ทางเข้าบ้านนะครับ เละนะครับ มดหนีน้ำนะฮะ โอ้โห มดคันไฟหนีน้ำนะฮะ ก็มาดู นี่ครับ รอย น้ำซัด นี่ครับ ท่อประปานะครับ แตกนะครับ หักไปเลยนะครับ ทั้งสองเส้นเลยนะครับ โอ้โห มาไว ไปไวนะฮะ โอ้โห นี่ฮะ หักไปเลยนะครับ ครับ อันนี้ก็เป็นร่องรอยน้ำท่วมด้านหลังนะฮะ ที่มันไหลเข้ามาในบ้านแล้วก็มาลงตรง ทุ่งนานะครับ อันนี้ก็ โอ้โห มะนาวนะครับ ต้นมะนาวยังอยู่นะครับ นี่นะครับ น้ำมันซัด รั้วพังไปเลยนะครับ โอ้โห มาอีกแล้วนะครับ ฝน เริ่มมาอีกแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวเรา จะออกไปสำรวจดูกันนะฮะ ว่าน้ำท่วมที่ไหนกันบ้างนะครับ ในหมู่บ้านนะฮะ ในหมู่บ้านป่าลันนะฮะ โอเค ตอนนี้เราก็ออกมากันแล้วนะครับ โอ้ดู กระแสน้ำนะฮะ ตอนนี้ก็ยัง นี่นะคงที่อยู่นะฮะ ยังไว้วางใจไม่ได้นะครับ นี่ฮะก็มีการ เอากระสอบทรายมากั้นน้ำกันแล้วนะครับ อันนี้ทางเข้าหมู่บ้านปาลันนะครับ เนี่ยเดี๋ยวเราก็ มาดู นี่ฮะร่องรอยความเสียหายนะครับ ดูฮะโอ้โหอันนี้ต่อท่อประปาสูงยกสูงแบบนี้ไม่หักนะครับ ดูครับ ถ้าราบกับพื้นเนี่ยหักแน่นอนนะครับท่อประปานะครับ เนี่ยฮะอันนี้ก็เอากระสอบทราย มากั้นนะฮะกั้นเข้าบ้าน นี่บ้านหลังนี้ก็ โดนน้ำท่วมเหมือนกันนะครับ เช่นเดียวกันเลยนะครับโอ้โห ดูฮะ โอ้โหนี่ก็ นี่ฮะ บ้านหลังนี้นะครับโดนน้ำท่วมนะครับ
โอ้น้ำท่วม
นี่นะครับ ต้อง เอาดินมาถมนะครับแล้วก็เอากระสอบทรายมากั้นไว้นะครับเตรียม เอาไว้นะครับ อันนี้เป็นถนน ด้านหลังนะครับเข้าหมู่บ้านอีกเส้นหนึ่งนะครับน้ำก็ ไหลท่วมถนนนี่นะฮะโอ้โห เจิงนองถนนเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นร่องรอยของรถแบ็คโฮ โอเคตอนนี้เราก็ จะมาเก็บขยะกันนะครับขยะที่ลอยมากับน้ำนะครับโอ้โหตอนนี้มัน ไหลเข้ามานะครับ เกลื่อนเต็มบ้านเลยนะไม่ว่าจะเป็น โอ้ขยะนะครับขวดพลาสติกขวดเหล้าขวดเบียร์ โอ้โหกาบมะพงมะพร้าวนะครับ เศษกระดงกระดาษนะครับเต็ม ไปหมดนะครับต้องเก็บนะครับโอ้โห น้ำท่วมปีนี้นี่หนัก กว่าปีหกสี่จริงครับ นะฮะ เดี๋ยวเรามาเก็บขยะกันนะครับ โอเค โอเค ตอนนี้เราก็เก็บขยะเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็ กำลังจะ ซ่อมแซมประตูรั้วหน้าบ้านนะครับ ก็ ไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ไว้ติดตาม ชมกันใหม่นะฮะ คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ น้ำท่วม